เอาจริงๆนะคะ ทุกคนทราบดีว่าเราไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะ แต่ก็ก็รู้จักทุกคนเอิ่มเอาเป็นว่าให้เจ้าตัวเขามาพูดเองดีกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา เราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับเขาอะค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าอย่างวุ้นอะทำไมเราถึงแบบแชร์ เพราะว่าจริงๆก็เพิ่งเจอกันคืนก่อนที่วุ้นจะแชร์จะจะโพสอะค่ะก็เลยก็เลยอยากจะช่วยให้กำลังใจเพื่อนว่าเฮ้ยเราอยู่เคียงข้างนะ
อืมแล้วเราเราก็ไม่ได้ถามคนนี้เลยใช่ไหมคะว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ไม่ได้ถาม
ไม่ถามแต่ว่าเราพอรู้แล้วตกใจไหมคะว่ามันคนใกล้ตัวเลย
คือเอาจริงๆไม่แทบจะไม่รู้อะไรเลยค่ะ แล้วก็ถ้าจะได้ยินอะไรเขาก็คือคุยกัน แต่ว่าเราอ่ะก็คือนั่งคุยกับคุณฮิวโก้ ส่วนสาวๆเขาก็จะคุยกัน เราก็เป็นคุยอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกับคุณเล็กมากกว่า
ค่ะแต่ว่าก็ตัวตัวไหนไม่ได้ตอนเด็กอะไรไม่มีเนาะไม่มี
ดอเด็ก
เราเด็ก
ไปเกี่ยวข้องอะไรกับการให้คนยืมตังค์
มีไหมเออ
เคยมีไหมคะ
มีให้ยืม
มีไหม
มี
ไหม
คะมีไหมคะ
ไหมคะถูกยืมบ้างไหมคะ
เรามีให้ยืมสี่ร้อยล้านไหม
ขอสักร้อยหนึ่งก่อนได้ไหม <laughs> คือไม่เมื่อก่อนนี้ยอมรับว่าเคยค่ะ แต่ว่าพอ คือเจ็บจนชินนะคะ
อืม
ทุกครั้งที่คนมาขอยืมเงินก็คือจะมีมีเหตุเสมออะค่ะ พ่อแม่ป่วย ลูกต้องการค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องราวคลาสสิกที่ฟังจนแบบชินแล้วอะค่ะ ก็เลยช่วงหลังๆมานี้ถ้าใครขอยืมก็ไม่ให้ยืม ถ้าจำเป็นจริง ๆ เรารู้สึกว่าเราให้เขาได้ในก้อนไหนเราให้เลย แล้วไม่ต้องมายืมกันไม่ต้องมาคืนดีกว่า
คือจริงๆถูกการขอยืมจำนวนเงินมากสุดเท่าไหร่อะไรบ้างคะ
เป็นหกเจ็ดหลัก
เจ็ดหลักค่ะ
อืม
เจ็ดก็เยอะแล้วนะ แต่นี่เขาไปสิบแปดเก้า
แล้วเจ็ดได้คืนไหมพี่ได
โหไม่เคยได้คืนเลยค่ะ คือการให้เพื่อนยืมเงินน่ะ มันคือการเอาเงินเนี้ย ไปให้เขาตัดสัมพันธ์กับเราอย่างเป็นทางการ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันในในความสัมพันธ์มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอะมิตรภาพมันจะมันจะหายไป ก็เลยไม่ให้ใครยืมตังค์เพราะว่ารักเพื่อน
อืม
เพราะฉะนั้นรักทุกคนไม่ต้องมายืมนะ
ไม่ต้องมายืมใครเลยนะเป็นคนดีเป็นคนดีและเป็นคนดีไม่ต้องมายืม
ใช่ เป็นเหตุผลที่ดี
เพื่อนกันเอาเงินมา
ใช่ ไม่ต้องยืม ถ้าฉันเห็นว่าเธอลำบากจริง ๆ เดี๋ยวฉันให้เลย
โอเค
ในส่วนของวุ้นเส้นอยากให้กำลังใจวุ้นเส้นยังไงบ้างอะคะ
ก็แค่ก็แค่ช่วยแชร์ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเออใครเป็นเพื่อนแบบช่วยแชร์ด้วยนะ เราก็เพิ่งเจอกันไงคะ ก็เลยแบบช่วยแชร์แล้วก็ช่วย support ช่วยให้กำลังใจ
อืม
เราไม่ได้มีการแบบต่อสายหรือว่าทักไปหา
ไม่ค่ะไม่
อย่างอย่างที่ไหนรู้จักพี่วุ้นเส้นเองพี่วุ้นเส้นเขาเป็นคนยังไงคะนิสัยเขา
วุ้นเหรอคะ คือจริงๆกับวุ้นเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเขาเป็น วี เจ นะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็ทำงานด้วยกันบ่อยๆอะค่ะ วุ้นก็เป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนจริงใจกับเพื่อนๆมากๆ
เขาบอกว่าเขาทำงานเก็บเงินเองแบบมานานมากพอเขามาเจอเรื่องนี้เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย
ก็ต้องยอมรับว่าวันแรกที่มีข่าวออกมา แล้วแล้วข่าวมันไปเหมือนเหมือนโครมใส่เขาอะค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเขาก็เพิ่งมีอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องมันเรากับเขาเหมือนกันอะเราเข้าวงการมา เราก็คือตั้งใจทำมาหากินนะคะ เพราะฉะนั้นอะไม่อยากให้ใครมานั่งแบบบอกว่าเฮ้ยเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็แค่คนตั้งใจทำงาน เขาตั้งใจทำงานเท่านั้นเอง
อย่างกรณีนี้มันถูกชื่อมีอีกละอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงบ้างคะ
เอาตรงๆไม่ได้อัปเดตข่าว
ค่ะ
ในในเชิงของข่าวในสื่อมวลชนอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามันจะจบยังไง แต่ว่าก็ คนทำผิดก็ควรที่จะได้รับ สิ่งที่เขาทำไปอะค่ะ แล้วก็บางที เรื่องของความรู้สึกมันก็ยากอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเปิดเผยเอง
เพราะว่ามันมันมันก็เหมือนเป็นคนใกล้ตัวพี่วุ้นเส้นที่มีการโยงไป
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าแหม เรา เราเนาะชาวเน็ตเราก็ชอบใส่ใจอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเรื่องคนอื่นอ่ะมันจะสนุกเสมอ แต่หากวันใดวันหนึ่งอ่ะมันกลายมาเป็นเรื่องของคนที่พูดถึงเราอ่ะมันจะไม่สนุกแล้วมันก็จะยิ้มไม่ออก เพราะฉะนั้นอ่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในข่าวที่ต้องเจอกับอะไรที่ตัวเอง ไม่คาดคิดมาก่อน